มีเสียงเข้าไปกรอกในหู ให้ ผูกคอตาย กินยาตาย โดดน้ำตาย โดดตึกตาย เรื่องนี้มีเยอะมาก และบางคนก็เขา เพี้ยนไปหรือเปล่า ไม่เลย เพราะว่า เสียงที่กรอกเนี่ยเป็นเสียงที่ ที่เขาเองเนี่ยสัมผัสได้เลยว่า ชัดเจนมาก อ่ะเชิญ มีประสบการณ์อะไรบ้าง
อ๋อ คือก็ไม่เชิงว่าผมมันไม่ใช่คนเห็นผีหรอกแต่ว่า มีมีสัมผัสพิเศษอย่างหนึ่งคือมันเรื่องมันเกิดจากตอนที่ไปถือศีลกับหลวงพ่อครับ ก็คือตอนที่ถอนของอยู่ คือเรารู้สึกว่ามันมีเสียงกรี๊ดออกมาจากตัวเราคือเหมือนเป็นผู้หญิงเลย กรี๊ดออกมาตอนนั้นเราก็ยังรู้สึกตัวนะแต่เราควบคุมตัวเองไม่ได้ แล้วหลังจากนั้นน่ะมันทำให้ผมรู้สึกว่าแบบ มันมันมีเซนส์อะไรที่มันเยอะกว่าปกติมันมีสัมผัสอะไรที่เพิ่มขึ้นมา แต่ตอนนั้น
ก็โลกวิญญาณ และในเวลานี้ถ้าเราเคยได้อ่านมันก็จะมีเรื่องของปีศาจซาตานมาร
อ่า
เข้าไปซึมอยู่ในตัวของมนุษย์ทุกคน ถ้าเราเคยได้อ่านข่าวดูคลิปของเช่นเสกโลโซ เขาก็บอกว่าเขาก็ขายวิญญาณ เขาก็ขายวิญญาณ นักร้องต่างประเทศอเมริกาเกือบทุกคน ขายวิญญาณให้ซาตานถึงโด่งดัง อันนี้จริงหรือเปล่า เจ้าตัวเขาเองเนี่ยโป่ง หินเหล็กไฟเนี่ยเขาก็สารภาพเลยเขาก็ขายครึ่งหนึ่งแล้วตอนหลังเขาก็ถอนออกมา แล้วแล้วพวกเรา มีโอกาสโดนไหม ทุกคนหากว่าไป แสดงสัญลักษณ์ว่าใครก็ได้ช่วยฉันทีแล้วฉันจะยอมเป็นทาส เขาก็จะบุ๊กไปเลย อันนี้ก็รับไว้เป็นข้อมูลแล้วไปหาดูได้เพราะว่าในเมืองนอกมันเต็มไปหมดเลยนี่มันไม่ใช่มีแต่เมืองไทยมันในเมืองนอกก็เต็มไปหมดเลย อ่ะก็นี่เป็นประสบการณ์ที่อยากจะเล่าใช่ไหม